อ๋อสวัสดีค่ะพี่เด็กแนวคะ
ครับคุณนุ้ยครับ ต้องมีการปรับเงินนะครับพูดชื่อพูดชื่อผิดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ
วันนี้คุณนุ้ยมาตลาดแดงอีกแล้ว
<laughs> พี่อย่าทักสิคะ
นะครับ
หนูอุตส่าห์นิ่งๆอ่าหุ้นเขียวมีหุ้นอะไรบ้างคะวันนี้
<laughs> แต่ไม่เป็นไรเราเราคิดว่าเราให้หุ้นเขียวได้ครับ นะฮะ ก็เป็นหุ้นไซส์กลางที่ศักยภาพดี
ค่ะ
ผลประกอบการ ในอนาคตสดใส
อืม
นะครับ แล้วก็โบรกเกอร์ เอ อี ซี ที่ผมอยู่ตอนนี้ผมอยู่ เอ อี ซี แล้วนะ
ค่ะ
โบรกเกอร์ เอ อี ซี ก็ให้ upside ของหุ้นตัวนี้
อืม
ค่อนข้างเยอะครับ ประมาณสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่
ค่ะ
เรียกว่าน่าสนใจในการลงทุนเลยนะตัวนี้นะครับ
อื ม
ตัวนี้ก็คือตัว เดี๋ยวขอดูงบก่อนนะ ที ดับเบิลยู พี ซี ครับ ไทวา Public Company Limited
ตัวไหนนะคะ
ที ดับเบิลยู พี ซี
ที ดับเบิล ยูพี
ตอนนี้ราคาแปด
ซีค่ะ
บาท แปด บาท
อืม
นะครับ จุดเด่นของ ที ดับเบิลยู พี ซี ก็คือทำธุรกิจในเรื่องการเกษตรนะครับ
ค่ะ
มีการเกษตรนะฮะ แล้วก็
อืม
ทางบริษัทเองเนี่ยก็มีแผนที่จะขยายธุรกิจด้วย ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการร่วมทุน
อืม
เทคโอเวอร์ ก็แล้วแต่
ค่ะ
แล้วก็ตัว ที ดับเบิลยู พี ซี เนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้นกลุ่มนี้ที่มีค่า พี อี ค่อนข้างต่ำนะครับ ตอนนี้ปัจจุบัน สิบสอง เท่า
อืมค่ะ
ถ้านับเป็นพี อี อนาคตเนี่ย ค่อนข้างต่ำกว่านี้อีกด้วย นะครับผมว่า
อืม
ตัวนี้เป็นหุ้นที่ มีศักยภาพในการเติบโตค่อนข้างสูงครับ
ค่ะ
แล้ว ตัว ที ดับเบิลยู พี ซี เองเนี่ยนะครับ ก็พ้นช่วงวิกฤตแล้ว ก่อนหน้านี้มีวิกฤตเรื่องน้ำ น้ำแล้ง
อืม
ทำให้ผลผลิตการเกษตรเนี่ยไม่ค่อยดี ตอนนี้เนี่ยพ้นช่วงวิกฤตน้ำแล้งแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
วัตถุดิบด้านการเกษตรไหลเข้ามา แล้วก็ทางการเนี่ย
อืม
วัตถุดิบก็คือพวกมันสำปะหลัง
อืม
กระทรวงเกษตรจะปรับราคามันสำปะหลังขึ้น จะส่งผลให้ตัวบริษัทเนี่ยมียอดขายที่ดีขึ้น มีมาร์จิ้นที่ดีขึ้นครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตัว ที ดับเบิลยู พี ซี เป็นหนึ่งในหุ้นที่ เอ อี ซี เราชอบและผมก็ชอบ
อื
นะครับกราฟของ
ม
ที ดับเบิลยู พี ซี เนี่ย ถ้าดูตอนนี้ แนวต้านผมมองไว้ แปดบาทห้าสิบ
แปดบาทห้าสิบนะคะ
แปดบาทห้าสิบ น่าสนใจ
อืม
ส่วนแนวหลุดนะครับ ถ้าหลุด เจ็ดบาทแปดสิบ
ค่ะ
คนเล่นสั้นก็หนี
หนีแล้วก่อนนะคะ
หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นเหมาะกับการลงทุนระยะปานกลางครับคุณนุ้ยครับ ไม่ใช่เล่นสั้นเกินไปนะครับ
ระยะ
เพราะว่าพื้นฐานแข็งแกร่ง
ค่ะ
Fundamental ให้ สิบ บาทครับ
โอ้โห
นะครับ Fundamental ให้
ได้ค่ะ
สิบ บาท แนวต้านสั้นอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบ แนะนำครับ
อืมก็
ตีแล้วติดมือไป ที ดับเบิลยู พี ซี ครับผมหนึ่งตัววันนี้
ค่ะก็วันนี้มีมาฝากหนึ่งตัวนะคะ
ครับ ขอบคุณครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ